นี่นะคะเราก็อยู่กับนนทชัยนะคะ
สวัสดีครับ
นนทชัยอยู่ค่าย
จิตรเมืองนนท์ครับ
นนทชัยนะคะต่อย เป็นนักมวยที่อยู่ในมวยรอบ Road to ONE Season สองด้วยซึ่งตอนนี้นนทชัยได้เข้ารอบตัดเชือกไปชกวันที่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเดือน
กันยายน
ชกกับ
อุตสาเอียจำได้อยู่
ชกกับอุศเอียนะคะกลัวเปล่ากลัวเปล่า
ไม่กลัว
เคยต่อยกับฝรั่งมาก่อนไหม
เคยลาฟี่ไง
เออเจอลาฟี่มาก่อนนะคะทุกคนอุศเอียก็แบบหมูหมูป่ะ
สบายมั้ง แหละมั้ง
หนึ่งก็คืออาทิตย์ที่แล้ว รุ่นนนทชัยก็คือเพื่อไทยก็เข้ารอบเหมือนกัน สัมภาษณ์เพื่อไทยว่ารอบแบบอยากเจอกับใครมากที่สุดในรุ่นนี้เพื่อไทยบอกว่าอยากเจอนนทชัยเพราะว่าเขาบอกเขาเคยชนะมาเมื่อสองปีที่แล้วแล้วถ้าเขา ต่อยเขาคิดว่าเขาน่าจะได้แชมป์
ต้องก็เจอกับนนทชัยก็ได้ครับ เพราะว่านนทชัยเคยต่อยกัน
นานยัง
สองปีสามปีแล้วครับ
ใครชนะ
ชนะนนทชัยมาครับ
อ๋อ
ก็คาดหวังมากครับ ก็อยากเจอ อยากเข้าไปต่อยวันกับคนอีก
อยากถามความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงที่แบบเขาพูดแบบนี้
ก็ตื่นเต้นก็สองปีมันก็นานมาแล้วนะคนเราอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ก็ สู้ได้สู้ได้สู้ได้
ตอนนั้นสองปีที่แล้วแพ้อะแพ้แบบแพ้คะแนนหรือแพ้
แพ้แพ้คะแนนสูสี
สูสีสูสีแล้วไม่แพ้อะ
สูสี กรรมการเขาชูให้ฝั่งนู้น
ชกที่ไหนชกที่ไหน
เอาตะกอ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ขนาด
เวทีเจ้าถิ่นด้วย ตัวเองเป็นเจ้าถิ่นด้วย
แสดงว่าไม่น่าแพ้ สูสีนะถ้าเขาชก
อืม
สูสี
ขนาดนั้นอะ แล้วแล้วคิดว่าถ้าเจอกันอีกรอบหนึ่งอะ จะเอาอาวุธอะไรแบบ ไปชนะเขารอบเนี้ย
หมัดคนละหมัดเลย
อ๋อลืมบอกว่าถ้ารอบเนี้ยชนะใช่ไหมก็จะได้เข้ารอบชิงแล้วถ้ารอบนี้เพื่อไทยชนะเพื่อไทยก็จะได้เข้ารอบชิงแล้วซึ่งถ้ารอบชิงอะได้ชกนวมเล็กคิดว่าเราอะเป็นต่อหรือเป็นรองเขาถ้าเราชกนวมเล็ก
คิดอยู่ในนี้ ก็ น่าจะเป็นต่อละมั้งเขามีแต่เข่าอะ
มีแต่เขาอะแล้วเราอะ
ไม่มีอะไรเลย ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม กันยาที่จะมาถึงนะครับก็เต็มที่แน่นอนครับฝากติดตามด้วยครับผม แล้วก็ติดตามช่องช่องชื่อ
ติดตามช่อง Tong Thanchanok
Tong Thanchanok นะครับ เอฟ ซี มานานแล้วครับ
อืม
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ว้าว เราก็เจอกานต์ชัยอีกแล้ววันนี้เจอน้องมวยเยอะมาก
ครับผม
แนะนำตัวเองหน่อย
กานต์ชัย จิตรเมืองนนท์ครับ
นี่ก็เป็นอีกคนที่จิตรเมืองนนท์ส่งเข้าเอ่อ Road to ONE Season สองที่เข้ารอบจะชกอีกทีวันที่
ยี่สิบสาม กัน เดือนไหนเดือน
เดือนนี้
เดือนนี้เดือนอะไร
ชกอีกทียี่สิบสามกันยาชกกับ
ครับ เก้าแต้มครับ
ซึ่งเก้าแต้มนะคะ ถ้าจะพูดอีกกี่รอบคือเก้าแต้มเป็นนักมวยที่แบบหน้าตาดีแล้วก็เรตติ้งต่อยมวยเรตติ้งดีมาก ซึ่งไม่จริงๆไม่อยากให้กานต์ชัยเจอกับเก้าแต้มเลยเพราะว่าแบบอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน แต่ทีนี้มันคือมันต้องเจอ คิดว่ายังไงอะพูดมาทั้งหมดความรู้สึก
อ๋อก็ ก็อยากเจออยู่ครับ ก็อยากเจอเลยครับ
อยากเจอแบบอยากเจอข้างนอกหรืออยาก
ใช่ไม่ก็นี่ครับอยากอยากชกด้วยครับเขาเก่งครับอยากเจอครับ
คิดว่าเขาเก่งเราจะชนะได้เหรอ
อ๋อเก่งครับก็ต้องเก่งกว่าถึงจะชนะครับ ก็ต้องซ้อมดีๆครับ
คาดหวังจะได้แชมป์
คาดหวังครับอยากได้สัญญาครับ
ทุกคนคิดว่าเขาอะ ตัวเต็งแล้วตอนนี้นะตอนนี้เพราะว่าไฟท์ที่แล้วเขาต่อยดีมาก
ไม่เต็งหรอกครับ ไม่เต็งหรอกครับแต่ว่าก็เจอได้หมดครับผมไม่กลัวใครครับ
มึงพูดแบบเนี้ยมึงจะโดนด่า
เอาไหมผมพูดจริงครับอยากเจอครับ
ก็ ฝากทุกคนนะคะช่วยเชียร์น้องด้วยเพราะว่าน้องชกยี่สิบสามกันยารอบตัดเชือกขอกำลังใจ
ครับ ครับก็ขอกำลังใจด้วยครับผมก็เหมือนจะขี้คุยนะครับแต่ก็พูดจริงครับ
แต่ก็ขี้คุยจริงๆค่ะจริงขี้คุยมากจริงๆนะคะ
พูดเล่นนะครับพูดเล่นครับ
<laughs> จริงๆอัดคลิปอะ
เฮฮาครับ
จริงๆอัดคลิปเยอะมากแต่แบบมันขี้คุยไม่กล้าลงกลัวมันโดนโซเชียลด่า
ใช่ครับเพราะพี่ๆบอกผมก็จะโดนน็อกครับผมก็อยากจะลองครับ
ฝากดีอีกแล้วค่ะทุกคนไปนะคะปิดคลิปกับคนนี้ค่ะ
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ